สวัสดีครับ วันนี้ร้าน 3D Auto Wash จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ได้รับเกียรติจากลูกค้า Toyota Fortuner นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ลูกค้าไว้วางใจให้ทางร้าน 3D Auto Wash จังหวัดเพชรบุรีนะครับ พ่นกันสนิมพรีเมียม เดิมโรงงานให้แล้ว แล้วก็ได้ตัดสินใจ มาเคลือบเซรามิก 10H กับทางร้าน 3D Auto Wash จังหวัดเพชรบุรีนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับใช้งานมาประมาณ ได้ 3 ปีนะครับ สภาพสีก็ ตอนมาจากทางร้านเหมือนลูกค้าแจ้งว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เก็บไว้ที่บ้าน แล้วก็ทำให้สีรถคันนี้ drop ไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้รับการดูแลรักษามาตลอดระยะเวลา 3 ปีนะครับ วันนี้เลยตัดสินใจให้ทางร้าน 3D Auto Wash ได้ ใช้บริการก็คือเป็นเคลือบเซรามิก 10H รับประกัน 3 ปียาวๆไปสำหรับรถคันนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราจะไปดูขั้นตอนการทำงานของทางร้าน 3D Auto Wash จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ว่าขั้นตอนการเตรียมผิว การล้าง และก็การขัดสีลงน้ำยาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แตกต่างยังไงกับตอนที่รถมากับตอนที่ รถได้รับการเคลือบเสร็จนะครับ ว่ามีความเงางามมากแค่ไหน เราไปดูขั้นตอนการทำงานกันครับผม
สำหรับลูกค้าที่หาร้านเคลือบเซรามิก 10H แบบไม่จกตาพ่นกันสนิมพรีเมียม และดูแลรถของคุณครบวงจร ที่มีความซื่อสัตย์จริงใจ บริการดุจญาติมิตร ทางร้านรับประกันความพอใจทุกผลงาน ติดต่อมาที่ร้าน 3D Auto Wash จังหวัดเพชรบุรีกันนะคะ